สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเบิงเบิงเบิง สวยงามบ่จะสวยงามบ่ <coughs> เพิ่งเขามาถึงบ้านจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เขามาถึงบ้านจะก็ไปหากินข้าวกินน้ำก่อนสิพามาตัดขาเห็ดเอ เพิ่งหวานจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจะแม่นค่อยพูดค่อยพูดหลาย อือสะอ่อนจ้ะสะอ่อน <laughs> สุดยอดอีหลีพุ่นเต็มกระตาอยู่พี่ แม่งอันนี้ แม่งอันนี้มันเข้ามา ตายจับ <coughs> คอแหบคอแหงพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแน่นี่ เห็ดเตมันปูพ่อแม่พี่น้องจ้าอันนี้เป็น เป็นอีกชนิดหนึ่งนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแน่นี่เบิ่งแต่ข้างบนกระลูจ้ะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแน่พุ่น เป็นอีกชนิดหนึ่งจ้า ที่สวยงามจริงๆ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน ตัดขาเห็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คุณนะ ตัดขาเห็ดตัดขาเห็ดโอ้โห สุดยอดสวยงามอีหลี พูนะบ่มีหอดแมงเจาะ เดี๋ยวมีดในครัวมาตัดมันจังไง คมดี เอ้ย สวยงามอีหลี <laughs> เป็นเปิ่มมื้อนี่ เก็บเห็ดเป็นเปิ่ม พาพ่อแม่พี่น้องมาตัดขาเห็ด สามทุ่มแล้ววันนี้นอนอยู่ จะสี่ทุ่มละ แม่นจะสามทุ่ม ออกจากป่าเห็ดก็มาก็ค่ำก็มืดจังสี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ก่อนยังมีเวลาไอ้ตอบคอมเมนต์อยู่ บ่ได้มีเลยเดี๋ยวนี้นะ พุ่นโอ้ยขาเห็ดก่อย สุดยอด ขาวจั่ว คนในป่าเห็ดก็หลายเด้อมื้อนี้ ป๊าดท้องจะห้อง กินเผ็ดหลาย คนในป่าเห็ดหลายหลายมื้อนี้ บ่แม่นมีแต่จ่อยกับเป็นน้องสวย คนปะแล่นก็เริ่ม <coughs> ออกอาละวาดหาเก็บเห็ดคือกัน พอในป่าเห็ด โอ้ยสะอ่อนขาเห็ด บ่มีเน่าพอหน่อย สุดยอดอีหลี <laughs> พู้นน่ะ มีแต่ไปกับไป <coughs> เดี๋ยวอันนี้สิพาแกงอยู่ดอกจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พู้น ออกจากป่ากับน้องสวยมา มืดค่ำ แต่ว่าใครอยู่อั่น บ้านจอยจึงก่อนบ้านน้องสวยอยู่ บ้านน้องสวยต้องเลื่อยไปอีก แต่ว่าน้องสวยนั่นเขาตัดขาเห็ดมาแล้ว น้องจอยไม่ได้ตัดขาเห็ดซั่นแล้ว โอ้ย สวยสุดยอด ขาวจั๊วะ เห็ดปลานี่สุดยอดเลย เบิ่งแน่นี่ พู้นน่ะ งัดไปงัดมาหมวกหลุดซ้ำ งดงามเลย <laughs> พู้น บ่มีการดำกันแล้วบ่มีการแมง บ่ได้ใส่ถุงมือ เก็บก็บ่ได้ใส่ ตัดก็บ่ได้ใส่ โอ้ย บ่มีเน่าเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ ขาวจั๊วะ เลิศอีหลี สี่ทุ่มแล้วจ้ะจึงสิเข้าไปอาบน้ำ มื้ออื่นไปเฮ็ดงานอีก เอ้ย บ่มีการเน่าเลย <laughs> เป็นปลื้มอีหลีจะเป็นปลื้ม โอ้ย ขนาดบ้าน <coughs> ทางจอยเนี่ย ฝนบ่ค่อยมีแต่ว่า เห็ดผึ้งหวานก็ยังได้เก็บนำเขาเจ้าอยู่ เป็นจังบุญ ว่าซั่นล่ะคือสิบ่ได้เก็บ เบ้ย <laughs> ปานบ้าตัดไปพร้อมหัวเราะไปพร้อม มีความสุขหลายจ้ะ บ่เน่าแม้แต่หน่อยเดียว ช่วงนี้ก็สิฟ้าวเก็บมาหาเก็บมา แล้วก็จะเอาไป ล้างแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วก็แพ็คเข้าช่อง แช่แข็ง ยอดสุดยอด ให้จนว่าหัก จนว่าหักไอ้ค่าย อันนั้นเพิ่นเลย ปลื้มจ้ะ โอ้ยสวยงามอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สวยงามจริงๆพูดน่ะ <laughs> ดูขานี่ โอ้ บ่เน่าจ้ะบ่เน่า เหลืองซื่อๆบ่เน่าจ้ะไม่เน่าแม้แต่หน่อยเดียว เห็ดนี่มันก็แปลกนะจ๊ะเนาะมันมีความสวยงามในตัวของเขา เนี่ย ความสวยงามในตัวของเห็ด ตัดลำอื่นจังสิเอาขามันไปจิ้มในป่า บู๊ย เอาไม่แต่หน่อยเดียว จวดดีๆ ดอกนี่ ดอกนี่ก็บ่เน่าจ้ะ ดอกนี่เนาะ ไว้ใจได้ปะเนี่ย โอ้ อันนี้ก็บ่เน่า เห็นแต่ย่านเพิ่นแอบซ่อนนอนไว้อยู่ ในบรรดาที่เก็บเห็ดนี่เห็ดไอ้ เห็ดไอ้ผึ้งหวานนี่เนาะจ้ะเนาะ เขาจะมีเอกลักษณ์สวยงามในตัวของเขาเอง สวยงามจริงๆขออนุญาตเหยียดขาก่อนนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เจ็บขาเจ็บหัวเข่า อันนี้บ่เน่าเด้อจ้ะสีเหลืองเฉยๆบ่เน่า ไม่เน่าไม่มีแมลงเจาะ นี่นอนนี่ก็บ่เน่า พูด ไม่เน่าไม่เน่า ภูมิใจในผลงาน นี่นอนนี่ว่าจะใส่ต้มยำนี่ แซ่บ สุดยอดเลย มีดอกเน่าแม้แต่หน่อยเดียว นี่อยู่ใต้หญ้านี่ไปจกเอานี่ คันมันอยู่ใต้มอดนี่ดอกสวยดอกงามอีหลีเอ้า ตัดไปตัดมาก็จะมันตัดออกหลายจ้อย โอ้ยมึงไงนี่ มึงข้างล่างพุ่นนี่ พุ่นน่ะอู้ยจะแม่นงามคักหลาย สวยงามอีหลีเนาะจ้ะเนาะ นี่หน่อยนี่ก็จิ้มเอา บ่จิ้มก็บ่ได้ย้านบ่ได้เก็บ <laughs> ย้านบ่ได้เก็บแม่จ้ะ ย้านบ่ได้กลับคืนไปป่านั่นอีกเรื่องของเรื่อง บ่เน่าแม้แต่หน่อยเดียว บ่เน่านี่ก็บ่เน่า ช้ำเฉยๆ แน่นี่ สองดอกนี่ จะแม่นเป็นโคตรใหญ่คักหลายเบิ่งแน่นี่ โห สุดยอดอีหลีเลย สวยงามเกินชาวบ้านเขาจริงๆ มาเบิ่งนางงามนี่ สวยงามอีหลีไอ้เห็ดเผิ้งหวานนี่จ้ะ พูนน่ะ บื้อ สวยงามเกินชาวบ้านเขา ถูปุ อันนี้ อันนี้บ่เน่าเด้อจ้ะ ตั้งเพิ่นตั้งสิเป็นสีเหลืองซื่อๆบ่เน่าเห็ดบ่เน่า เห็ดไม่มีแมลงเจาะแม้แต่หน่อยเดียว เพิ่งพุ่น สุดยอดเลยพุ่น เหลืองเฉยๆแต่ไม่เน่าจ้ะ <coughs> สุดยอดเลย สวยงามเกินไปจริงๆ สวยเกินไปแล้ว จัดระเบียบสวยๆงามๆจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พวกเจ้าสิได้เบิ่งสวยๆงามๆ พี่นะตั้งพี่นะ พุ่นนะ พุ่นแล้ว เรื่องจัดฉากนี่ขอให้บอก โอ้โห อันนี้กระบอนเนาแม้แต่หน่อยเดียว ตัดขี้ทีแล้วเลยสิบ่เอี่ยม สุดยอดเลยพุ่นนะสุดยอดเลย ปลื้มจ้าเป็นปลื้ม ปลื้มจริงๆ มา พี่นางงามดอกยักษ์ใหญ่ของเราพี่ อันนี้พ่อใหญ่ปานใด อันสุดท้ายจังใหญ่จังงาม เนี่ย เข้มข้นขนาด พี่ นี่สิพาตัดตาเห็ดผงหวานนะจ๊ะเด้อ เลือกตัดตาเห็ดผงหวานให้เบิ่ง บ่เน่าบ่แม่งแม้แต่หน่อยเดียว เป็นอีหยังที่ปลื้มอีหลี ปลื้มสุดๆ โอ้ย มาพอสักกัน ว้ายเป็นจังใดพุ่นน่ะ จ้าเป็นจังใด เป็นจังใดโอ้ย แม่พี่น้องจ้า กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมด้วยจ้าด้วยพ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่น กราบลาไปด้วยเห็ดสวยๆงามๆของเราจ้า ที่แม่นโพดเป็นโพหลาย สวยงามอีหลีบ่มีเน่าบ่มีแมลงกินแม้แต่หน่อยเดียวเป็นที่ปลาบปลื้มมากจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าเดี๋ยวให้เบิ่งดีๆจักเที่ยกัน เป็นจังไดจ้าพ่อแม่พี่น้องพุ่น กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมนะจ๊ะเด้อ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนจ้า ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อู้สวนงามคักหลายพุ่น ตูปุอยู่ แต่ละดอกนี่ ดอกนี้งามดอกนี้ก็งามนี่ พุ่น พุ่นน่ะ ใส่หมวกเพิ่นพุ่นน่ะ สวยงามอีหลี อื้อ บ๊ายบายค่ะ ได้เข้าช่องฟิตสี่ถุงจ้ะพ่อแม่พี่น้อง นี่สิพาแกง <laughs> สิพาออกไปเก็บผักอีตูมาแกงนะจ๊ะเนาะ